ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี่ก็ผมในเกม Roblox แบบ Dragon Adventure อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมผมก็จะมาสอนนะครับผมวิธีการหาช็อกโกแลตเนี่ยทุกคนเห็นไหมช็อกโกแลตแบบฉบับของผมนะครับว่าหายังไงให้มันได้เยอะๆนะครับผมว่าผมทำยังไงเนาะทุกคนทำไมผมถึงมีช็อกโกแลตเยอะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมเปิดไข่ไปสอง อี พี แล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการหาช็อกโกแลตในฉบับผมนะครับว่าทำยังไงนะทุกคน นี่เลยนะครับผมอย่างแรกนะครับให้เราเข้าไปที่โลกอีสเตอร์ก่อนนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับว่าผมฟาร์มยังไงนะครับ สำหรับวิธีการหาช็อกโกแลตเนี่ยมันก็มีอยู่หลายแบบด้วยกันนะก็คือการตกปลาตีมอน แล้วก็การเก็บช็อกโกแลตตามพื้นนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการหาช็อกโกแลตนะทุกคน แล้วก็การเคลียร์เคลียร์ด่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก สองวันนะครับผม วันนี้เป็น ดูได้อีกสามวันนะครับวันนี้วันที่สามนะ โอเคนะครับผมสำหรับวิธีการหาช็อกโกแลตของผมนะครับผมก็จะพาไปดูเลยนะครับผมว่าผมหายังไงนะก่อนอื่นนะครับผมขอสุ่มนี่ก่อนเลย ถ้ากระต่ายออกนะครับทุกคน ขอกระต่าย ชึบ โอ้โห เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการได้ช็อกโกแลตนะทุกคน <laughs> โอเคนะครับผมผมจะพาไปดูเลยนะครับผม สำหรับบ่อน้ำที่ผมตกบ่อยๆนะครับผมมันเป็นบ่อน้ำที่ไม่รู้นะทุกคนมันมีโอกาสเท่ากันแต่ว่า มัน <laughs> ใจมันพาไปเองนะครับบ่อบ่อนี้นะครับผมที่ผมตกตลอดเลยวะผมรู้สึกว่ามันได้ช็อกโกแลตบ่อยดีแต่ว่ามันมันมันไม่เกี่ยวหรอกครับทุกคนครับ เนี่ย ผมไปยืนตกตรงนี้ครับทุกคน สวัสดีการได้ช็อกโกแลตของผมนะครับผมก็คือการตกปลานั่นเองนะครับผมแล้วเวลาการตกปลานะครับสมมติเรากด G ไปใช่ไหมทุกคนครับเราสามารถเลือกได้นะครับ เราจะเลือกตกเฉพาะที่มันเป็นช็อกโกแลตเท่านั้นนะครับเราจะรอดูนะครับผม นี่นะครับทุกคนครับ เห็นไหมทุกคนครับถ้าเกิดเราเห็นแล้วเนี่ยเราจะเห็นก่อนนะครับว่ามันว่ามันใช่ช็อกโกแลตหรือเปล่านะถ้าเกิดมันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะครับผมให้เรากด G หนึ่งรอบนะครับแล้วเราก็กด G ใหม่นะครับในการตกใหม่เราไม่ต้องตกมันขึ้นมาทุกอย่างนะครับผมเราจะเลือกตกแค่มันที่มีแค่ช็อกโกแลตอย่างเดียวนะครับเพื่อมันเพื่อเราจะได้ไม่เสียเวลาด้วยนะครับผมเห็นไหมทุกคนครับดูเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะครับอันนี้เป็นปลา เหมือนปลากระเบนเลยทุกคนเห็นไหมทุกคนครับแล้วก็ไม่ต้องตกนะครับแบบเนี้ย แล้วก็ตกอีกนะครับผมแบบนี้นะครับเราก็จะหาแค่ของที่เราอยากได้อย่างเช่นพวกน้ำยาอย่างนี้ก็สำคัญนะครับน้ำยาช็อกโกแลตแล้วก็ไข่นะครับเราจะหาแค่นี้นะครับผม สำหรับผมนะที่ผมจะตกขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนนี้ ตกไม่ได้เลยครับทุกคน รอช็อกโกแลตก่อนนะครับทุกคนครับ เอ่อสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อในกำลังใจให้ผมในคลิปนี้ด้วยนะนี่เห็นไหมทุกคนมันเป็นปูแล้วก็ไม่ต้องตกขึ้นมานะครับ แล้วก็นั่งกดรีรีรีกด G เรื่อยๆนะครับแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าช็อกโกแลตจะออกยากมากๆเลยนะปกติเนี่ยช็อกโกแลตจะมานะทุกคนครับแต่ว่าวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะเนี่ยทุกคนดูดิไม่มีช็อกโกแลตเลย <laughs> อุตส่าห์พูดไว้อย่างดีต้นคลิปว่าบ่อนี้ช็อกโกแลตออกบ่อยอันนี้ยังไม่ออกเลยนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับผม โอ้โหทุกคนไม่มีช็อกโกแลตเลยอ่ะทำไมมันจะเกลืออะไรขนาดนี้ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าทุกคนเห็นไหมทุกคนครับพอมันเป็นช็อกโกแลตมาแล้วนะเป็นลูกกระต่ายอย่างนี้ทุกคนเราจะเห็นเลยนะ เราก็เลือกตกเฉพาะที่มันเป็นช็อกโกแลตอย่างนี้เท่านั้นนะครับเห็นไหมเราก็กดเลย นี่นะครับ สำหรับวิธีการฟาร์มของผมก็คือการตกปลานะครับแล้วเราก็จะเลือกตกนะครับเดี๋ยวทุกคนดูนะเราได้ช็อกโกแลตเท่าไหร่ เห็นไหมทุกคนครับได้ช็อกโกแลตยี่สิบอันนะครับการตกปลาเนี่ยมันจะสุ่มช็อกโกแลตนะครับจากสิบห้า ไม่ต่ำกว่าสิบห้าแล้วก็ไม่เกินยี่สิบนะครับซึ่งมันได้เยอะมากๆเลยนะมันจะไม่เหมือนกับการไปตีมอนหรือว่าการไปเก็บไอ้พวกช็อกโกแลตตามพื้นนะครับเพราะว่าแบบนั้นน่ะมันจะได้ช็อกโกแลตทีละไม่ถึงไม่ถึงสิบนะครับผม สูงสุดก็สิบนะครับแล้วก็ไม่เกินห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนผมก็เลยให้แนะนำทุกคนให้มาตกปลาดีกว่าเห็นไหมทุกคนครับมาอีกแล้ว เราก็เลือกตกเฉพาะที่มันเป็นเจ้าตัวช็อกโกแลตเท่านั้นนะครับผม แล้วมันก็จะเร็วขึ้นนะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับผมสำหรับ trick เรียว trick ของผมนะครับที่ผมใช้ในการตกปลานะทุกคนครับหาของนะ ลองตกให้อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับผมผมจะตกให้อีกสักตัวหนึ่งนะช็อกโกแลตนะ ผมไม่รู้นะครับอ่าทุกคนมาแล้วไม่ทุกคนครับพอมันมาปุ๊บมันจะมาติดต่อกันเลยนะทุกคน ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะเกี่ยวหรือเปล่านะครับเกี่ยวกับที่เบ็ดด้วยหรือเปล่านะมันจะมีเบ็ดลูกแรกกับเบ็ดลูกสุดท้ายนะครับตอนนี้ผมใช้เบ็ดลูกท้ายนะผมไม่รู้นะว่าว่ามันเพิ่มเปอร์เซ็นต์อะไรหรือเปล่านะเห็นไหมทุกคนครับเนี่ยมันจะได้เยอะอย่างนี้เลยทุกคนพอช็อกโกแลตมาปุ๊บมันจะมาไม่หยุดเลยนะ ตามนี้นะครับจากวิธีการฟาร์มช็อกโกแลตของผมนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปเก็บเจ้าช็อกโกแลตธรรมดาให้ดูนะครับว่ามันได้เท่าไหร่นะ แป๊บนึงนะครับผมผมจะบินหานะ ช็อกโกแลตธรรมดานะครับผม โอ้ยอยู่ไหนหมดเนี่ยช็อกโกแลตธรรมดา ไม่ไม่มีเลยเหรอช็อกโกแลตธรรมดา แป๊บนึงนะครับผมขอบินหาสักครู่นึงนะครับผม ใช้เวลาสักครู่นึงนะครับในการบินหานะอันนี้ทุกคนเจอแล้ว เห็นไหมทุกคนครับเนี่ยมันจะเป็นช็อกโกแลตอย่างเงี้ยทุกคนครับ ช็อกโกแลตแบบธรรมดานะทุกคนผมว่ามันแบบ เนี่ยมันต้องมานั่งกดสามทีแล้วก็มันก็ต้องมาสุ่มอีกนะครับว่าจะได้ช็อกโกแลตอีกหรือเปล่าไม่ทุกคนครับอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มันก็ได้ช็อกโกแลตแบบเป็นอาหารขึ้นมานะทุกคนคือมันต้องสุ่มเราก็ต้องวิ่งหาด้วยนะครับเราไม่ต้อง ถ้าเกิดเราตกปลาเนี่ยเราอยู่กับที่ครับเราไม่ต้องเหนื่อยแต่ว่าเนี้ยเห็นไหมทุกคนครับเราต้องมาคอยวิ่งหาวิ่งอะไรเนี่ยทุกคนครับมันเหนื่อยนะ แล้วก็วิธีการตีมอนเหมือนกันนะครับอุ้ยไข่อีเตอร์อุ้ยนี่คือโชคดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็วิธีการตีมอนอีกอย่างเลยนะครับอีตีมอนผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามอนในโลกนี้มันโหดมากๆเลยนะครับ ยิ่งเราใช้ตัวใหญ่นะครับมันจะยิ่งตีเราแรงนะอย่างเช่นใช้ Mother Dragon ตีเนี่ยมันจะตีเราแรงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้ผึ้งตีเนี่ย มันจะตีเราไม่ค่อยแรงนะครับผมเห็นไหมทุกคนเจ้าช็อกโกแลตมาแล้วเห็นไหมทุกคนมันจะ drop ไม่เกินสิบนะครับผม นี่นะครับสำหรับวิธีการฟาร์มช็อกโกแลตนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ